สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายเช่นเคยเนาะครับเนาะพร้อมกับน้องลาครับมาเการูปเคียงงัว งัวหรือสร้างกับบ่ฮู้เด้อครับมื้อนี้ แม่สาวท้องแรกเด้อครับเด้อแม่สาวท้องแรกที่มาเปิดราคาพิเศษราคาสุดประหยัดเนาะครับเนาะซื้อหนึ่งได้สองครับ มื้อนี้ซื้อหนึ่งได้สองแม่สาวท้องแรกใกล้สิได้กินน่องพร้อมนะครับเด้อเดือนหน้าครับปลายเดือนหน้าสิได้กินน่องเด้อครับเด้องัวตัวนี้ ท้องแปดเดือนแล้วครับ พี่น้องมื้อนี้เขามาแล้วก็ฝากด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปหาวัวงามๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้จับได้จองเนาะครับเนาะแล้วก็ฝากขอบพระคุณ FC FC บ่ว่าสิอยู่ทางใกล้ทางไกลต่างประเทศในประเทศเนาะครับเนาะที่ได้ทำการสั่งงัว บ่ว่าสิอยู่เกาหลีออสเตรเลีย อิสราเอลหรือว่าประเทศต่างๆเนาะครับเนาะที่ได้สั่งงัวเข้ามาครับกุ้งเจริญทรัพย์ฟาร์มขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเด้อสิไว้วางใจเนาะครับเนาะ มื้อนี้ นำผลงานดีให้นำนำวัวดี วัวดีวัวคุณภาพวัวเกรด ท้องแปดเดือนครับใกล้ได้กินน่องแล้วมาเปิดในราคาที่พี่น้องที่ว่า พอไปพอมาเนาะครับเนาะ ห้าหมื่นเก้าพันบาทพี่น้อง ห้าหมื่นเก้าพันบาทขายเลยนะครับได้ซื้อหนึ่งได้สอง ซื้อหนึ่งได้สองห้าหมื่นเก้าพันบาทสาวท้องแรก เค เอฟ หกแปด เนาะครับเนาะพี่น้องท่านใด ท่านใดสนอกสนใจครับ <coughs> ห้าหมื่นเก้าพันบาทอีสานส่งให้พร้อมครับพี่น้องถือว่า ถือว่าคุ้มนะครับเด้อ คุ้มเลยครับห้าหมื่นเก้าพันบาทเป็นงัวปากใหญ่กินเก่งครับ เบิ่งเดียวครับหลังตรงอัดลาดพี่น้องเบิ่งถ่ายปะนี้ ถ่ายงามแห้งครับ ระดับการจับของโคนหางสวยครับหางพั่วฮอดสนเลยครับ นี่เนาะครับเนาะ เล็มหญ้ากินหญ้าดีเด้อพี่น้องเด้อ เล็มหญ้ากินหญ้าดีเป็นงัวใหญ่งัวใหญ่ปากใหญ่เนาะครับเนาะกินหญ้าทุกชนิดครับ เป็นประเภทเครื่องตัดหญ้าก็ว่าได้เนาะครับเนาะเบิ่งเดียวพี่น้อง ว่าแต่พี่น้องมีหญ้าเด้อครับเด้อช่วงนี้เฮาก็บ่ต้องไปเน้นอาหารเนาะครับเนาะถ้าถ้าถือถ้าคิดว่าเฮาสิต้องการกำไรแบบหลายๆเนาะ งัวเฮาก็เลี้ยงเอาแต่หญ้าครับหญ้าแลกเนื้อหญ้าแลกงัวครับพี่น้องให้พี่น้องคือแบบซี่เด้อครับเด้อเสริมอาหารบ้างนิดหน่อยเนาะครับเนาะ พี่น้องแล้วพี่น้องก็สิได้เลี้ยงงัวแบบมีความสุขบ่ต้องไปคิดว่าสิขาดทุนหรือสิ บ่ได้ทุนเนาะครับเนาะเพราะว่าเฮาเลี้ยงหญ้าเฮามีหญ้าอยู่แล้วซื้อไปเลี้ยงโลดพี่น้อง บ่ขาดทุนแน่นอนครับ กินเก่งเลี้ยงง่ายเครื่องโบดเครื่องดีเด้อดำเด้อครับเด้อเครื่องบดเครื่องดำ มึงเตือนละพี่น้องวันนี้นิสัยคุ้นเชื่องนำเลยครับ งัวอนาคตไก่เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่งสิได้ลูกตัวแรกเด้อครับเด้อนี่ในท้องนี่พี่น้องท่านใดสนอกสนใจ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทอีสานส่งให้ฟรีเด้อครับเด้อเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าเนาะครับเนาะ พิกัดชมวัวบ้านหนองคำตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับเนาะ
อืม
ช่วงนี้ก็มีข่าวข่าวจาก รัฐบาลเนาะครับเนาะว่าเฮ็ด สัญญาและอีหยังผ่านกับประเทศจีนแล้วสินำงัวจากไทยเข้าจีนโดยบ่ผ่านกักกันจากลาวเนาะครับเนาะก็สิง่ายขึ้นสินำงัวออกได้หลายขึ้นเนาะครับเนาะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะชาวงัวเฮา กะ ไผที่พอมีทุนมีหยังก็เก็บงัวซื้องัวเข้าคอกเด้อครับเด้อ เพื่ออนาคตทางหน้าขึ้นมาตัวละ แสนตัวละเจ็ดแปดหมื่นหรือว่าตัวละห้าหกหมื่นแต่ว่ามันขายนาง่ายมันก็โอเคแหละครับพี่น้อง สำหรับอนาคตพี่น้องเฮาเนาะครับเนาะ งัวต่อไปนี้อาจสิค้าขายง่ายขึ้นเนาะครับเนาะ <coughs> เอาเด้อครับเด้อพี่น้องทบทวนกันอีกหนึ่งเทื่อหนึ่งครับ วัวสาวท้องแรกครับเป็นวัวสาวท้องแรกเด้อครับตัวนี้ สาวใหญ่ท้องแรกเด้อครับเด้อ
โอ้
ท้อง เค เอฟ หกแปด ได้ แปดเดือนเนาะครับเนาะ ท้อง เค เอฟ หกแปด ได้แปดเดือน พี่น้องท่านใดอยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์เนาะครับเนาะ อยากได้ไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์โทรหาผมเลยครับเบอร์โทรศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้าในราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่น้องมือเนี่ย งัวยักษ์งัวตัวบักใหญ่หนึ่งครับความสูงหนึ่งร้อยห้าสิบบวกบวกบวก
เยอะ
คุณสมบัติครบถ้วนเบิดเลยครับเด้อ นี่ครับ อัตลักษณ์คอลายนิดหน่อย ครับหนาหนางอกนิดนึงเนาะครับเนาะ
ปล่อยได้ไหมเนี่ย
เครื่องโบดชัดเจนเล็บสวยเล็บงามที่สำคัญท้องแปดเดือนพร้อมสิได้กินน้องเดือนปลายเดือนหนาครับพี่น้อง อ่ะปล่อยกินยาเลยน้องลาบันนี้ ปล่อยเขากินยาเลย เพราะว่าเขาเป็นประเภทดุดันกินยาเก่ง เลี้ยงง่ายครับน้องลาเลี้ยงง่ายป่ะครับ
ยังไงค่ะ
ง่ายเนาะ
มันได้ต้นเอียงบัวมันก็กิน
ต้นหยังมันก็กินโอ้ งัวตัวนี้ใหญ่เลยครับเด้อใหญ่ตัวจริงใหญ่ครับเครื่องบดชัดเจนงัวลักษณะนี้ใส่พอใดออกพอนั่นนะครับเด้อ
สูงเท่าไหร่เนี่ยร้อยห้า
ร้อยห้าสิบบวกบวกครับ <coughs> ถือว่าเป็นงัวสาวท้องแรกอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
มากินหญ้า
กินหญ้าเก่ง พี่น้องท่านใด ที่มีเดินหญ้ามีป่าหญ้ามีหยังสิเอางัวไป เลี้ยงตามธรรมชาติหรือว่า มีหญ้าอยู่แล้วเนาะครับเนาะงัวตัวนี้เหมาะแฮงเด้อครับเด้อ ถือว่า
นาเลี้ยง
น่าเลี้ยงน่าเอาไปเลี้ยงเอาลูกเอาเต้า เลี้ยงทำกำไรในวาระในคราวหน้าเนาะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ มึงเตือนละ ใหญ่กว่ารถไถครับ <laughs> เนี่ยล่ะเปรียบเทียบใหญ่กว่ารถไถนั่นล่ะ กินยาเก่ง ถือว่าเลี้ยงง่ายเนาะน้องหลาเนาะ กะ มื้อนมื้อนก็สิเปิด หัวโลนทายาท ซี วาย ศูนย์เก้าหกด้วยครับเด้อในข้อพี่น้องก็ฝากติดตามมืออื่นนำนะครับเด้อหรือว่าทุกๆมือต่อๆไปเนาะครับเนาะฝากติดตามทางช่องทาง YouTube กุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ พี่น้องกะ อย่าลืมนะครับเด้อแม่ตัวนี้แม่นี่สาวท้องแรกครับ ท้อง เค เอฟ หกแปด ได้แปดเดือนราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เอาเลยนะครับเด้อเป็นราคาขายเลยนะครับเด้อตัวนี้พี่น้องท่านใดสนอกสนใจโทรเลยครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สอง สอง หก แปด ศูนย์ ศูนย์ สาม เก้า งัวยังสดยังสาวยังอนาคตไกลเนาะครับเนาะ เป็นสาวใหญ่ลูกแรกเด้อครับเด้อ <coughs> กะก่อนจากกันไปก็ฝากช่องน้ำด้วยครับเด้อ ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพราะว่าสิเป็นพี่น้องอยู่ทางต่างประเทศในประเทศหนุ่มโรงงานสาวโรงงานหลากหลายอาชีพเนาะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันซึ่งกันและกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมกุ้งเจริญทรัพย์กับน้องหลายสิขอจากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ